นี่คือเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง ที่ถูกถ่ายทอดกันในกลุ่มคนเดินป่าสายลึก แถบชายแดนตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรี เรื่องนี้ไม่มีการใช้นามสมมุติสำหรับสถานที่ ทุกจุดที่เอ่ยถึงคือพิกัดที่มีอยู่จริงบนแผนที่ และมีประวัติศาสตร์เลือดฝังรากลึกอยู่ใต้ผืนป่า ขอให้ท่านเตรียมใจและจินตนาการภาพตาม สู่ความมืดมิดของป่าสาละวิน ทุ่งใหญ่นเรศวร รอยต่อด่านเจดีย์สามองค์ ที่ผันตัวมาเป็นพรานนำทาง คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่า ป่ามีหู ประตูมีช่องไหม สำหรับคนในเมืองมันอาจเป็นแค่คำเปรียบเปรย แต่สำหรับพวกผมที่กินนอนอยู่กับดงทากดดงเสือ แถบสังขละบุรี ไล่ไปจนถึงอุ้มผาง คำนี้คือกฎเหล็กที่หมายถึงชีวิต เรื่องที่ผมจะเล่ามันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 15 ปีก่อน ช่วงที่การท่องเที่ยวแนวแอดเวนเจอร์กำลังบูมสุดขีด ผมได้รับการติดต่อจากลูกค้าสองคน เป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงจากกรุงเทพ ชื่อคุณแบงค์กับคุณศิลา ทั้งคู่มีประสบการณ์เดินป่ามาบ้าง อุปกรณ์เดินป่าราคาแพงระยับครบชุด แต่โจทย์ที่พวกเขาต้องการ มันไม่ใช่การเดินชมธรรมชาติธรรมดา พรานครับ พวกผมอยากเข้าพื้นที่จริงจัง อยากไปนั่งห้างส่องสัตว์ในป่าลึกชายแดนพม่าที่ไม่ใช่เขตท่องเที่ยว เอาแบบดิบที่สุดเท่าที่จะพาไปได้ ผมฟังแล้วถอนหายใจเฮือกใหญ่ พื้นที่ที่พวกเขากำลังพูดถึง คือป่าดงดิบผืนใหญ่รอยต่อระหว่าง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งไทย กับเขตป่าสงวนของฝั่งพม่า รัฐกะเหรี่ยง บริเวณต้นน้ำของแม่น้ำสุริยะ ที่ไหลย้อนกลับเข้าไปในพม่า พื้นที่ตรงนั้นคือของจริงที่เต็มไปด้วยไข้ป่า ช้างโขลง ดงเสือ และอดีตที่ยังไม่ตาย แต่ด้วยความที่ยังหนุ่มแน่นและค่าจ้างที่สูงลิ่ว ผมจึงรับปากพาไป โดยมีข้อแม้ว่าต้องเชื่อฟังผมทุกอย่าง เราเริ่มต้นเดินทางจากบ้านกองม่องทะ อำเภอสังขละบุรี ใช้เวลาเดินเท้า 3 วันเต็มๆ ลัดเลาะไปตามแนวเทือกเขาตะนาวศรี ข้ามลำห้วยซองกะเรียที่น้ำเชี่ยวกราก ผ่านหมู่บ้านกะเหรี่ยงไล่โว่ เข้าสู่เขตป่าทึบที่แทบไม่มีแสงตะวันส่องถึงพื้น ยิ่งลึกเข้าใกล้ชายแดน บรรยากาศป่ายิ่งเปลี่ยน มันไม่ใช่ความสดชื่น แต่เป็นความอึมครึมกดดัน ต้นไม้แต่ละต้นสูงเสียดฟ้าขนาดหลายคนโอบ เถาวัลย์ยักษ์พันเกี่ยวราวกับงูยักษ์ พื้นดินชื้นแฉะ เต็มไปด้วยทากดูดเลือดที่ดีดตัวเกาะแข้งขาตลอดเวลา ระหว่างทาง ผมชี้ให้พวกเขาดูร่องรอยบางอย่างที่ถูกกลืนกินไปกับธรรมชาติ มันคือเศษเหล็กที่เป็นรางรถไฟเก่า ซากไม้หมอนที่ผุพัง ใช่ครับ เส้นทางที่เราเดินบางช่วง มันทับซ้อนกับเส้นทางรถไฟสายมรณะ ส่วนต่อขยายที่กองทัพญี่ปุ่นสร้างตัดผ่านเข้าไปในพม่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เส้นทางที่แลกมาด้วยชีวิตเชลยศึกนับแสนคน บ่ายวันที่ 3 เรามาถึงเป้าหมาย มันคือหุบเขาเล็กๆ ที่มีลำธารสาขาของแม่น้ำสุริยะไหลผ่าน ตรงกลางมีโป่งดินขนาดใหญ่ แหล่งดินเค็มที่สัตว์มากิน สีแดงฉาน รอยตีนสัตว์เกลื่อนกลาด ทั้งช้าง กระทิง และรอยตีนเสือโคร่งขนาดเท่าจานข้าว ทำเลนี้เหมาะแก่การส่องสัตว์มาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่เป็นบรรยากาศ มันเงียบ เงียบผิดปกติสำหรับป่าดิบชื้น ทั้งที่ควรจะมีเสียงนกเงือก เสียงชะนีร้อง แต่นี่กลับมีแต่เสียงลมพัดยอดไม้หวีดหวิว ผมสั่งให้ทุกคนวางของและเริ่มทำพิธีสำคัญทันที นั่งลงแล้วประนมมือ ห้ามพูดเล่นเด็ดขาด ผมสั่งเสียงเข้ม ผมจัดแจงเครื่องเซ่นไหว้ หัวหมู ไก่ต้ม เหล้าขาว ยาเส้น จุดธูป 100 ดอก 39 ดอก ปักลงดินตรงหัวโป่ง กล่าวคำขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า และดวงวิญญาณทหารกล้าและเชลยศึกที่ล่วงลับณที่แห่งนี้ ตอนที่ผมปักธูปลงดิน ควันธูปแทนที่จะลอยขึ้นฟ้าตามแรงลม มันกลับลอยเรี่ยพื้นดินแล้วม้วนตัวลงต่ำ เหมือนมีแรงกดทับมหาศาล ผมรู้ทันทีว่า เจ้าที่ที่นี่แรงมาก เมื่อพิธีเสร็จ ผมรีบเลือกต้นไม้ทำห้าง การเลือกต้นไม้คือความเป็นความตาย ห้ามเลือกต้นไม้ที่มีตาไม้ใหญ่ๆ หรือต้นที่มีเถาวัลย์พันขึ้น เพราะอาจเป็นทางขึ้นของงูหรือเสือ ผมเลือกต้นตะเคียนหิน ขนาดยักษ์สองต้นที่ขึ้นคู่กัน ห่างจากโป่งดินราว 50 เมตร อยู่ในทิศทางเหนือลม เราช่วยกันตัดไม้ไผ่ป่าลำแก่จัดมาทำโครงสร้าง ใช้เถาวัลย์หวายเหนียวมัดเงื่อนพรานจนแน่นหนา ความสูงของห้างสำคัญมาก ผมสร้างมันสูงจากพื้นดินร่วม 12 เมตร ประมาณตึก 4 ชั้น สูงพอที่จะพ้นระยะงวงช้างป่าที่อาจจะยืดขึ้นมาดึงได้ พื้นห้างปูด้วยฟากไม้ไผ่สับ กว้างพอให้นอนเบียดกันสามคน ด้านบนมุงใบหวายกันน้ำค้าง ด้านข้างพรางด้วยกิ่งไม้สดจนเนียนสนิท ก่อนตะวันตกดิน เราปีนขึ้นไปประจำที่ ผมย้ำกฎเหล็กสามข้อ ห้ามส่งเสียงเด็ดขาด แม้แต่เสียงไอ จาม หรือขยับตัวแรงๆ เพราะในความเงียบของป่า เสียงไม้ลั่นเพียงนิดเดียวดังเหมือนระเบิด ห้ามส่องไฟฉายจนกว่าผมจะสั่ง ห้ามทักไม่ว่าจะเห็นหรือได้ยินอะไรที่ผิดแปลกไป ห้ามปากพล่อยทักขึ้นมาเด็ดขาด คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดสนิท ป่าดำมืดราวกับถูกทาด้วยน้ำหมึก คุณแบงก์กับคุณศิลาเตรียมกล้องไนท์วิชั่นราคาแพงระยับไว้พร้อม ช่วงหัวค่ำป่ายังคงเป็นปกติ เสียงจิ้งหรีด เรไร กรีดปีกระงม เสียงนกตบยุงร้อง ป๊อก ป๊อก เป็นจังหวะ มีเสียงเก้งร้อง เอฟ เอฟ อยู่ไกลๆ เวลาล่วงเลยไปจนถึงราวตี 2 จุดเปลี่ยนก็มาถึง จู่ๆลมที่เคยพัดเอื่อยๆบนยอดไม้ก็หยุดนิ่ง ใบไม้ทุกใบหยุดไหวติ่ง อากาศที่เคยเย็นสบายเริ่มหนักอึ้งและกดดันเหมือนก่อนพายุใหญ่จะเข้า และแล้วเสียงทุกอย่างในป่าก็ดับลง มันไม่ใช่ค่อยๆเงียบ แต่มันเหมือนมีใครสับคัตเอาต์ปิดสวิตช์ป่าทั้งป่า เสียงแมลงที่เคยดังสนั่นเงียบกริบพร้อมกันในวินาทีเดียว ความเงียบแบบนี้พรานป่าเรียกว่าป่าปิด สัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดว่า สิ่งที่มีอำนาจเหนือป่ากำลังจะปรากฏตัว กลิ่นจากนรกและเสียงที่ไม่ได้มาจากสัตว์ ท่ามกลางความเงียบที่บีบหัวใจ กลิ่นบางอย่างเริ่มลอยมาเตะจมูก ผมเป็นพรานมาทั้งชีวิต คุ้นเคยกับกลิ่นสาบเสือ กลิ่นสาบช้าง แต่นี่มันไม่ใช่ มันคือกลิ่นเหม็นเน่าเอือมๆ เหมือนซากศพที่หมักหมมมานานนับปี ผสมปนเปกับกลิ่นสนิมเหล็กคาวๆ และกลิ่นดินปืนจางๆ คุณศิลาเริ่มเอามือปิดจมูก ขยับตัวยุกยิกด้วยความอึดอัด ผมต้องเอื้อมมือไปบีบไหล่เขาแน่นจนเจ็บ เป็นสัญญาณว่านิ่งไว้ถ้าอยากรอด แทรกแทรกแทรก เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากทางด่านสัตว์ด้านทิศตะวันตก มันไม่ใช่เสียงสี่เท้าลงน้ำหนักของสัตว์ใหญ่ แต่มันเป็นเสียงสองเท้าที่สวมรองเท้าคอมบัตหนักๆ เดินย่ำลงบนใบไม้แห้งอย่างพร้อมเพรียงกัน คุณแบงค์ที่ส่องกล้อง Night Vision อยู่ จู่ๆร่างกายก็สะดุ้งเฮือก ตัวแข็งทื่อ เขาค่อยๆ ลดกล้องลง มือไม้สั่นจนกล้องแทบหลุดมือ หันมามองหน้าผมด้วยดวงตาที่เบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีด น้ำตาลูกผู้ชายไหลพรากอาบแก้มโดยไม่มีเสียงสะอื้น ผมตัดสินใจค่อยๆชะโงกหน้ามองลอดช่องใบไม้พรางตาลงไปที่ลานดินโป่งเบื้องล่าง ภาพที่ผมเห็น แม้แต่ตอนนี้ที่เล่าให้คุณฟัง ขนแขนผมยังลุกชันไปทั้งตัว ท่ามกลางความมืดมิด มีแสงจันทร์สลัวๆส่องลอดช่องเขาลงมาที่ลานโป่ง มีกลุ่มคนเดินออกมาจากชายป่า ไม่ใช่แค่คนสองคน แต่มันคือขบวนแถวทหารยาวเหยียดร่วม 50 นาย เดินเรียงหน้ากระดานเข้ามา พวกเขาสวมเครื่องแบบทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สภาพเก่าขาดวิ่นเปรอะเปื้อนดินโคลน บางคนแบกเป้หลังขนาดใหญ่ บางคนถือปืนยาวติดดาบปลายปืน แต่สิ่งที่น่าสยดสยองคือสภาพร่างกาย เนื้อตัวของพวกเขาผอมแห้งจนหนังหุ้มกระดูก ผิวหนังดำคล้ำเน่าเฟะ บางคนแขนขาด ขาขาด เดินกระเพลก และที่สำคัญที่สุด เท้าของพวกเขาไม่ได้สัมผัสพื้นดิน แต่ลอยอยู่เหนือยอดหญ้าประมาณ1 คืบ พวกเขาเดินผ่านกลางโป่งดินไปอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงพูดคุย มีแต่เสียงรองเท้ากระทบกัน และเสียงหอบหายใจที่แห้งผากดัง ครืด ครืด เหมือนคนใกล้ตาย กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงขึ้นจนแทบอาเจียน บรรยากาศบนห้างตอนนั้นเย็นยะเยือกจนเข้ากระดูกดำ เราสามคนนั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนความสูง 12 เมตร ที่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่ปากเหวนรก ขบวนผีทหารเดินผ่านไปจนเกือบจะลับเข้าป่าอีกด้าน ทันใดนั้นมีเสียงกีบเท้าม้าดัง กุบกับ กุบกับตามหลังขบวนมา ปรากฏร่างนายทหารคนหนึ่ง ขี่ม้าตัวใหญ่สีดำมะเมื่อม สวมชุดนายทหารยศสูง มีดาบซามูไรห้อยที่เอว เมื่อม้าตัวนั้นเดินมาถึงกลางโป่งดิน จู่ๆนายทหารบนหลังม้าก็กระตุกบังเหียนให้ม้าหยุด เขาไม่ได้หันหน้าไปทางที่ขบวนเดินไป แต่เขาค่อยๆ ช้าๆ เงยหน้าขึ้นมา ภายใต้หมวกทหารใบนั้น มันไม่ใช่ใบหน้าคน แต่เป็นหัวกะโหลกที่ยังมีเศษเนื้อเน่าๆติดอยู่ เบ้าตาที่กลวงโบคู่นั้น แงนมองตรงขึ้นมาอย่างห้างที่เราซ่อนตัวอยู่อย่างแม่นยำ วินาทีนั้น ผมรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ความกดดันมหาศาลถาโถมเข้ามา หูอื้ออึงไปด้วยเสียงวิ้งวิ้งแหลมสูง แม้มันจะไม่มีดวงตา แต่ผมรู้สึกได้ชัดเจนว่า มันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ และกำลังจ้องมองเราด้วยความเคียดแค้นชิงชัง มันจ้องเราอยู่อย่างนั้น นานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ ก่อนที่มันจะแสยะยิ้มเห็นฟันขาวโพลน แล้วกระตุกบังเหียนม้า ควบตามขบวนหายลับไปในความมืด คืนนั้นทั้งคืน ไม่มีใครกล้าขยับตัว ไม่มีใครกล้าหลับตา เรานั่งตัวแข็งทื่ออยู่ในท่าเดิม ปวดปัสสาวะแค่ไหนก็ต้องอั้นไว้จนสุดชีวิต จนกระทั่งแสงแรกของวันส่องผ่านมา เสียงนกเริ่มร้องทักทายยามเช้า ผมถึงรู้สึกว่าตัวเองกลับมาหายใจได้ทั่วท้องอีกครั้ง ผมไม่รอช้า สั่งให้ทุกคนทิ้งข้าวของที่ไม่จำเป็น แล้วรีบปีนลงจากห้างทันที เราแทบจะวิ่งออกจากพื้นที่หุบเขาสุริยะแห่งนั้น ผมพาพวกเขาเดินจ้ำอ้าวแบบไม่หยุดพัก ไม่สนใจรอยเท้าสัตว์ เป้าหมายเดียวคือออกจากป่าชายแดนนี้ให้เร็วที่สุด ตลอดทางกลับ3 วัน ทั้งคุณแบงค์และคุณศิลาเงียบกริบเหมือนคนใบ้ ใบหน้าซีดเซียวไร้สีเลือด บทสรุปจากพราน เมื่อกลับถึงสังขละบุรี ผมพาพวกเขาไปทำบุญถวายสังฆทานชุดใหญ่ ที่วัดวังวิเวการาม วัดหลวงพ่ออุตตมะ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น พื้นที่ตรงนั้น หุบเขาแม่น้ำสุริยะ รอยต่อชายแดน ในอดีตมันคือเส้นทางถอยทัพของกองทัพญี่ปุ่น และเป็นหลุมฝังศพขนาดใหญ่ของเชลยศึก และทหารที่ตายด้วยไข้ป่า ความอดอยาก และการสู้รบ ศพนับหมื่นถูกทิ้งไว้ในป่าโดยไม่มีการทำพิธี สิ่งที่เราเห็นคือภาพจำจากอดีต ดวงวิญญาณที่ยังคงติดอยู่ในบ่วงกรรม วนเวียนเดินทับซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเส้นทางเดิมที่พวกเขาเคยเดินเมื่อครั้งยังมีชีวิต ตั้งแต่นั้นมาผมไม่เคยรับงานพาใครไปนั่งห้างในป่าลึกแถบนั้นอีกเลย และนี่คือเรื่องจริงที่ผมอยากเตือนไว้ ป่าดงดิบชายแดนกาญจนบุรีไม่ใช่ที่สำหรับคนอยากลองของ เพราะบางสิ่งในนั้นมันยังไม่ตาย และมันยังคงเฝ้าวนเวียนอยู่ที่เดิมตลอดไป ที่ฟังดูโหยหวน คลอไปกับเสียงบรรยากาศป่ากลางคืน ครับ และนั่นคือเหตุการณ์ในคืนวันแรม 15 ค่ำที่หุบเขาแม่น้ำสุริยะ ประสบการณ์สุดสยองที่ทำให้ผม พรานป่าผู้เจนจัด ต้องยอมก้มหัวให้กับอำนาจเร้นลับของผืนป่าตะวันตก หลังจากพาคุณแบงค์และคุณศิลาหนีตายออกมาได้ในรุ่งสางวันนั้น ผมก็ได้แต่ย้ำเตือนตัวเองและทุกคนว่า ป่าดงดิบบางแห่ง มันคือสุสานของคนตาย ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของคนเป็น ประวัติศาสตร์เลือดที่ฝังรากลึกอยู่ใต้ผืนดิน มันยังคงมีชีวิตและมันไม่เคยลืม ผมคิดว่าเรื่องราวทั้งหมด มันจบลงไปตั้งแต่วันที่เราก้าวเท้าพ้นชายป่าออกมาแล้ว แต่ผมคิดผิดถนัดครับ เพราะความตายในป่าลึก มันไม่เคยปล่อยเหยื่อที่มันหมายหัวไปได้ง่ายๆ 5 ปีต่อมา ขณะที่ผมกำลังใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบที่สังขละบุรี จู่ๆรถตู้คันหนึ่งก็มาจอดที่หน้าบ้าน คนที่ก้าวลงมาคือคุณศิลา ลูกค้าหนุ่มไฟแรงในวันนั้น แต่สภาพของเขาในวันนี้ไม่ต่างอะไรกับคนตายที่ยังหายใจ เขากลับมาหาผม พร้อมกับความลับสุดสยองที่เขาปกปิดไว้ในคืนนั้น ความลับที่ว่า เขาไม่ได้กลับออกมามือเปล่า แต่เขาเผลอไปหยิบฉวยของสำคัญบางอย่าง ของนายทหารม้าผีตายโหงตนนั้นติดมือกลับมาด้วย และตอนนี้เจ้าของมันกำลังตามมาทวงคืนถึงประตูบ้าน ชะตากรรมของพวกเรายังไม่จบสิ้น เราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องแบกรับความกลัว แล้วเดินทางย้อนกลับสู่นรกบนดินที่หุบเขาแม่น้ำสุริยะอีกครั้ง เพื่อนำของสิ่งนั้นไปคืน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เหตุการณ์ในภาคที่ 2 จะเป็นอย่างไร การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเพื่อล้างอาถรรพ์จะสยดสยองแค่ไหน โปรดติดตามตอนต่อไปในพันธนาการเลือด ลุ่มน้ำสุริยะ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าประสบการณ์จริงสุดหลอนจากป่าลึกแบบนี้ และไม่อยากพลาดเรื่องราวในภาคที่ 2 ที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ติดตามช่องนอนฟังผีเอาไว้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้รับฟังเรื่องราวใหม่ๆก่อนใคร สำหรับคืนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางเข้าป่าไปกับเรา ขอให้นอนหลับฝันดี ถ้าคุณกล้าหลับ สวัสดีครับ